สวัสดีครับ อยู่น้องชายหล่าครับผม ฝนตกไปหมาดๆครับ เอาชมจ่าหยอย จ่าหยอยตัวแรง บรรยากาศทีมงานเนาะ อู้ฝนตก ตกไปบางอย่างคักวะ เปียกหมดยอด เปียกเบิดครับ นี่จ่าหยอยครับ เอ้ยฝันกุ๊บ สุดยอด <laughs> จ่าหยอย ของทางเยอะมากครับ ปลดทางลงกองไอเล่ครับ นี่คือ ดูไหมบ้าง จ่าย้อยครับจ่าย้อย นะครับบรรยากาศ โอ้เอามาผัดนี่อีกแล้วนะ มาลูกพี่มา ฝน ก็ ตกอยู่นะครับตอนนี้ ลง ปล่อยๆนะครับ บ้า เสียงทอใส่กิ๊กป่ะ วู <laughs> เสียงกล้องโอ้มันใจมันใจ เอ้ย <laughs> สุดยอด <laughs> แรงแรงแรง สุดยอด <laughs> จ่าย่อยครับ <laughs> ไม่รู้ พลังเก้าห้าครับ บวกคนเข้าไปก็ประมาณร้อยห้าสิบ เกินร้อยอยู่แล้วครับผม
เดี๋ยวลำน้ำกันกูเลย
<laughs> จำหน้าเอ้ยนะ
กูนั่งเต้นเหรอ
<laughs> อืม ยังล้นมัน ก็วิธีการขึ้นก็ใช้เหล็กยาวครับ ใช้เหล็กค้ำครับ ไล่ไม่ก่อยเย่ในโรบีนะ
ได้ตัวนี้
ไล่บอดด้วยนะ
โอ้ยมันเป็นเล็กโอ้โหใช่ป่ะยก
<laughs> เก่งไงนะ เขียนเล็ดวะ วะคำรู้ เหล็กโอนเน้นไม่จ่ายเอ็นมามันเล็กไม่จ่าย
เราบังคับเราทำตุ้งตุ้งเบะรุ่นป้าเบะรุ่น
อ๋อเป็นวนนะ
ว่ามึงต้องจ่าย
เป็นวนนะ
จุนมือรุ่นจุนมือกันรุ่น ผมไม่ไปเอาให้นี่มันลืมเลย คือมันต้องจ่ายเลยทีนี้
<laughs> ครับเป็นวน
มันไม่มันไม่มีอ่ะ
ครับ
มันมันต้องจ่ายเลยทีนี้เอาโค้ที่มี
ครับ
จ่ายไม่เป็นมันต้องเป็น แล้วมันก็จะเป็นเหมือน
<laughs> บังคับใช้เลยนะ
เออมันบอกว่าไม่จ่าย
เว้ย ควัน เดี๋ยวนะเอาแล้วเอาแล้ว
นี่ไอ้บางทีถ้าว่ารบรบเที่ยวนักหน้า
พลิกเลยเลย ยกยางไหมลูกพี่
ได้ไอ้อุ้มมันเนี่ยไหลเลยไม่มี ได้ยกมานี่ไม่ไหลเลยยกไม่ใหญ่วะ
ครับ คำมันเบาเร่งไปนิดนะ คำเลยวันนั้น พี่ย้อย แต่ไม่คำอะไรวันนั้น <laughs> อู้ ป่าเหลี่ยม
มึงเดี๋ยวบดเดี๋ยวด้วยมั้งไหมอ่ะ เออกูได้ได้ไปอยู่เก๋ได้คนเพื่อน